สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่ครูอุ๋ยมีสาระดีๆมาฝาก เชิญไปชมได้เลยนะคะ
หน่วยชุมชนของเรา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เราไปฟังคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดคึกคัก หนูหนูรู้จักชุมชนไหมเอ่ย เรามาทำความรู้จักสถานที่สำคัญในชุมชนกันค่ะ สถานที่แรก บ้าน ตลาด ต่อมาเป็น สถานีตำรวจ โรงพยาบาล โรงเรียน แล้วก็วัดค่ะ ยังมีสถานที่สำคัญอีกมากมายในชุมชน มีอะไรบ้างเด็กๆบอกแม่ครูได้ไหมเอ่ย ความสำคัญของสถานที่ต่างๆ บ้าน เป็นที่อยู่อาศัยใช้ในการพักผ่อนอยู่กับครอบครัว โรงพยาบาล เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ เราต้องไปแจ้งคุณตำรวจที่สถานีตำรวจค่ะ ตลาด พ่อค้าแม่ค้าจะนำสินค้ามาวางขาย เพื่อให้เราได้ไปจับจ่ายซื้อของกินของใช้ค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ มีคุณครูคอยให้ความรู้แก่เด็กๆค่ะ วัด เป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญ ฟังธรรมเทศนาร่วมกันค่ะ การช่วยกันดูแลรักษาชุมชน เด็กๆสามารถช่วยกันดูแลรักษาชุมชนได้ โดยการไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดไม่เป็นที่ เมื่อเด็กๆพบเห็นขยะที่บ้าน หรือในชุมชนต่างๆ เด็กๆสามารถเก็บขยะลงถังให้เป็นระเบียบ ให้สวยงาม บ้านของเด็กๆ ชุมชนของเด็กๆ จะได้สวยงามน่าอยู่นะคะ การปฏิบัติต่อชุมชน เด็กๆสามารถปฏิบัติต่อชุมชนได้อย่างไรบ้าง สิ่งไหนควรปฏิบัติ และสิ่งไหนไม่ควรปฏิบัติ ไปดูกันค่ะ ขีดเขียนลงบนผนังหรือสถานที่ต่างๆที่เจ้าของไม่อนุญาต เด็กๆไม่ควรทำนะคะ เพราะจะทำให้สถานที่นั้นสกปรกไม่สวยงาม ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสีย สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำก็จะตายได้ค่ะ เด็กๆสามารถช่วยกันเก็บขยะ เมื่อพบเห็นขยะต่างๆ เด็กๆสามารถช่วยกันเก็บได้ค่ะ ปลูกต้นไม้เพื่อให้ชุมชนของเรามีสีเขียวน่าอยู่ค่ะ การมีส่วนร่วมในชุมชน เด็กๆสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนได้ ยกตัวอย่างเช่น งานวัด เด็กๆสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสนุกสนานในงานวัดของชุมชนได้ หรือการร่วมกันกับชุมชนทำความสะอาด เพื่อให้ชุมชนของเด็กๆน่าอยู่ เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง มีความสำคัญอย่างไร และควรปฏิบัติไม่ควรปฏิบัติอย่างไรต่อชุมชน ครูอุ๋ยมีกิจกรรมดีๆ ปริศนาทายคำ มาให้เด็กๆลองทายสถานที่กันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย เป็นสถานที่จับจ่ายซื้อของ มีพ่อค้า แม่ค้า เด็กๆรู้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องแล้วค่ะ ตลาดนั่นเอง ข้อต่อมานะคะ อะไรเอ่ย เป็นสถานที่ให้ความรู้ มีคุณครู มีนักเรียน เด็กๆคุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะ ลองทายมาค่ะ เก่งมากเลยค่ะ โรงเรียนนั่นเอง เยี่ยมไปเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะ อะไรเอ่ย เป็นสถานที่ดูแลคนป่วย มีคุณหมอและพยาบาล รู้ไหมคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เยี่ยมมากค่ะ โรงพยาบาลนั่นเอง เด็กๆเยี่ยมมากเลย ข้อต่อมานะคะ อะไรเอ่ย เป็นสถานที่ให้เราไปทำบุญร่วมกัน มีพระ มีเณร รู้แล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วัดนั่นเอง เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ
จบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย